เจมิ่งตัวจริงต้องซ่อมพัดลมพ่อโจมาได้เลยเดี๋ยวใครคือเจมิ่งตัวจริง ผมเริ่มกลัวแล้วนะ ใครคือเจมิ่งตัวจริง เจมิ่งตัวจริงต้องซ่อมพัดลมได้ ไหน ไหน เจมิ่งตัวจริงก็ซ่อมพัดลมได้
ตัวจริงมาแล้วตัวจริงมาแล้ว
ตอนมายังตำส้มตำอยู่เลย
หลายท่านอยู่ในไลฟ์สดตกใจมาตรงนี้หน่อยพ่อ วันเนี้ยด้วยความที่
ไปเข้าเข้ามา
ทุกคนอยากเป็นเจมิ่งเพราะรู้ว่าพ่อโจรัก
จะไม่งง เหลือกี่ออเดอร์
พ่อโจ
อร่อยอร่อยใช่ไหม
แป๊บนึงนะคะ
ใครคือเจมิ่งตัวจริงอายืนข้างๆนิดนึงเพื่อให้พ่อพ่อโจอ่ะเขาเคยสัมผัสมาแล้ว
พวกเราคือสรรหามากนะ
อันคุณยังไง
เหลือยี่สิบสองออเดอร์ค่ะ
คุณคือใคร
แต่เท่าไหร่นะ
เหลือยี่สิบสอง
สอง
ทุกคน
ค่ะ
ได้อีกแค่ 22 คน
ใช่
อร่อยจริงนะคะ
ไม่มีใครสนใจอุ๋งอิงแล้วตอนนี้
ทุกท่านอย่ามัวแต่ขำ
อร่อยนะคะทุกคน
ให้ทุกท่านโฟกัสตอนนี้เหลือไม่กี่ไม่กี่คนแล้วนะครับ
เหมือนมาก
อย่างที่บอกรอบนี้ใครจะได้ห้าคนอุ้ยต้อง เป็นคนอุงอิงอุงอิงใครคือตัวจริงหันเป็นดูลูก ใครคือแม่หนูใครคือแม่ใหม่
เหลือหกค่ะ
เหลือหก
ใส่ไปแล้ว
ใครคือแม่ใหม่ หรือจะเอาสองเลย
เราเหลือไม่เยอะใช่ไหมอันเนี่ย
พอขวบสองเลยพ่อ
พออุ้ย ใครพอควบสองเลยเหรอ มันจะเป็นแซนด์วิชเอานะลูก โอเคไหม
เอาเหรอ
เอออ่ะอ่ะเจเจมิ่งกับเจมิ่งมีพัดลม
ใส่มั่ว งั้นพอก่อน เพราะว่าถ้าสองร้อยก็สี่ร้อยแล้วนะ
คนไหนจะเป็นตัวจริงนะครับอ่ะตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วครับ
แป๊บนึง
เอาละครับ ตื่นเต้นแล้วนะ
แป๊บนึงนะคะ
ทุกคนอย่ามัวแต่ขำ <laughs> กด
ถ้าเจมิ่งตัวจริงต้อง
หมดแล้วจ้า
ต้องท่องสู่คูณได้
อ่า
อ่า เดี๋ยวเราพิสูจน์เลย
สั่งแล้ว
ต้องท่องสู่คูณได้ค่ะ
อ่ะ
ส่วนคุณแม่ห้าแสน
อ่า
ให้คุณ
A B A B ใส่มาเลย
ตายแล้วไปด้วยนี่
ให้ให้คุณท่องแบบแบบ pattern กัน
เอาใหม่
ได้ไหมคุณต้องท่องได้นะ
หมดแล้วนะคะตอนนี้
เอ
หมดแล้วแป้งถือแล้วแป้งแพ็คเลย
อ
ได้ค่ะ
ได้ หนึ่งล้านหัวใจแล้ว
ลูกค้าถามหา
ปรบมือครับหนึ่งละ
ขึ้นเลยไหม
เฮียเล็ก
ขึ้นเลยไหม
เฮียเล็ก ย้ำหน่อยช่องทางอื่นพิมพ์กอ
แต่ว่า
ช่อง
ไก่ต่อเต่า
ช่องทางอื่นสำหรับคนที่ชม
อ่ะใครสั่งเธอใครสั่งจะมีแบบนี้นะบางคน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชมอยู่ในนะครับต่อต่อเป็นแบบนี้ ช่องทางอื่นนะครับ ต้องพิมพ์รหัสนะครับกอไก่ต่อเต่า 2 เท่ากับจำนวน
เรียบอกเราได้
ใครก็ได้ห้าม
สำหรับช่องทางอื่น
ในเฟซอะว่า
แม่เฟิร์นหน่อยค่ะ
คุณจะอยู่ช่องไหนช่องทางอื่นนะครับให้พิมพ์รหัสนะครับแต่ถ้าเป็นช่องทางอื่น
ใครใครก็ได้ห้ามแม่เฟิร์นหน่อยค่ะ
อะไรนะ
ต้องทัก inbox มาก่อน
ใครก็ได้ห้ามแม่เฟิร์นหน่อยค่ะ
นะครับทัก inbox มาก่อน
เออ
แม่
ไม่
เอาเอาใส่อีกเหรอ
ทุกคนค่ะ จะใส่แล้วให้ทุกคนพิมพ์คำว่าพอได้ไหม มา ให้ทุกคนพิมพ์คำว่าพอ
ทุกคนช่วยห้ามแม่เฟิร์นหน่อย
หนึ่งสอง
พอเถอะ
ทุกคน
ทุกคน
ยัง
ผู้หญิง
อ่ะพอใจเฉย
ไม่ได้
ทุกคน
เพื่อ FC ที่รักของเรา
พอพอพอมาแล้วแม่แม่พอเขาบอกพอแล้ว
แม่
โอ้มีแถมอีก
ทุกท่านเอาอีก
หมด
โอ๊ย
พอเถอะครับ อุ้ย
อุ้ย
จับผูกเซี่ยวกันนี่
อุ้ยน่ารัก
พอใจ เขาบอกว่าพอใจ
พอแล้วพอแล้ว
เขาบอกใส่เอกคุณสมพรบอกใส่เอกสมพรใช่เพื่อนคุณไหมเนี่ย เหมือนจะอยู่ในชื่อ list นักเรียนเก่าอ๋อไม่มีอ่ะไม่ใช่
เออไทยแลนด์ก็เหมือน
ไม่มีไม่ได้อยู่ในชื่อลูกด้วย
อ่ะ ใครกดไม่ทันขออีก
ไม่มีนะ
ใครกดไม่ทัน ใครกดไม่ทันพิมพ์ไม่ทัน
อ่ะกดไม่ทันพิมพ์ไม่ทันมานะครับ
เขาขอแบงค์เทาเขาขอแบงค์เทา
อุ้ยเกินไปคุณ
เขาขอแบงค์เทา
นี่ เอาล่ะ
ห้ามแม่หน่อย
ใส่ให้เขา
อุ้งอิงห้ามแม่หน่อย
แม่แม่
อุ้ยบ่นละ
เอาอีก เอาอีก
แม่
เอาอย่างนี้ ใครได้ไป
อางี้ให้อีกบวยพี่ขออีกแค่สิบตะกร้า
อ่ะเกินไปเอาจริงเหรอสิบตะกร้า
ขออีกแค่ พอ
สิบคนพอเหรอ
อุ้ยหมูอิงกินหมด
อ่ะ เมื่อกี้ใครที่กดคอล
อร่อย
เอาไหมเอากลับบ้านไหม
ลาเจนไม่ทัน
เอา
ใครที่จด
เอาไหมพ่อชิมดูหน่อย
หนูเตรียมไปให้แล้ว
คุณหนูกำลังจะชงให้พ่อค่ะน้ำไม่เห็นมาหรอ
อ่ะให้พ่อหน่อยให้พ่อหน่อย
มันเหมือนนี่นะจะบอกให้ว่า
พ่อโจคะย่าอยากได้
เหมือนอะไรลูก
มันไม่คาวแล้วมันเป็นกลิ่นแบบโยเกิร์ตแล้วก็ผล
ชงให้พ่อโจ
อ่าโย
ไม้
อร่อยมาก
เกิร์ตผลไม้ใช่
เออ
พ่อพ่อรู้ไหมหนูซื้อเข้ามาสองร้อยหนูเอามาขายอ่ะสองกระปุกอะสี่ร้อยหนู
ไหม
ครับผม
ซื้อมา
ครับ
แต่ว่าหนูเอามาขายให้ลูกค้าพ่อ หรือ FC อุ๋งอิงอะเก้าเก้า
หนูอยากให้พ่อพ่อแม่ FC ลองชิม
อ่ะปรบมือสิครับรออะไรสุดยอดมาก
อ่ะอุ๋งอิงว่าไป หนูอยากอะไร
อยากให้พ่อพ่อแม่ FC ลองดูนะคะ เสื้อลานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันจะมีไหมน่ะ มันหมดแล้ว
เอา
อ่ะปักตะกร้าได้ไหมอีกแค่สิบสิบออเดอร์
แล้วคนไม่ทันทำไง
และให้แค่สิบคนค่ะพ่อ
เอาก็ร้องไห้เลย
มันไม่ถึงหรอก
มันน้อยโอ้โห
ทีนี้
ไปซื้อเข้ามาสองร้อยขายเก้าเก้ามันก็จะเจ๊ง
ไม่ได้ ไม่ไม่ได้กำไรเลย
ก็คือ
อันเนี้ยคือ
ไป กดตะกร้า
แมทแทนครับ
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
ค่ะทุกคนอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับตะกร้ามาแล้ว
ลงตะกร้าเยอะๆ มันไม่ได้มีของ
เย้
ไปค่
มาแล้วมาแล้ว
เยอะ
ะ
มาแล้วกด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 
แต่อุ๋งอิงชอบมาก
ชอบ
อุงอิงกินเรารู้สึกไงบ้าง
อร่อย
เอออ่ะเดี๋ยวคุณพ่อโจจะกินบ้าง
อืม
ย้ำนะครับว่า 99 บาทจากราคาปกติ 700 กว่าบาท
สั้นสั้นในเนี้ยเท่า
ฉันให้แน่เทา
สั้นแน่ๆเท่า
อุ้ยสั่น
เอาเอาให้ เอาให้เจมิงด้วย
เหมือนเหมือนแบบสาวเชคอะ
แต่เยอะๆหน่อยนะ
ไม่เดี๋ยวให้แฟนให้แฟนผมทานก่อน
ป้อน
ให้แฟนผม โอ
อ่าแฟนทานแฟนทาน
้ย
ทุกคน
เอาไว้ให้แล้วห้ากระปุกเอาอีกไหมพอปะ
นี่แหละคือความเสียสละของผู้ชายทานนิดนึงครับ
เหลือยี่สิบหกค่ะ
กินแค่นั้นนะเธออย่ากินกล่องเลย
เหลือยี่สิบหกเอาเธอใส่ให้ลูกค้าเยอะเหรอเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเพิ่มให้เป็น
ทุกคน แอดมินแอบใส่ให้อีกยี่สิบหกออเดอร์ อีกยี่สิบหกออเดอร์
เหลือสิบแปดค่
ออฟอเดี๋ยวมีแน่นอนครับ
เหลือเท่าไหร่นะ
ะ สิบแปด
18 ครับ
สิบแปดออเดอร์
ครับ
ถ้าออก
หมดครับ
หมดจ้า
เอา
หมดอีกแล้วอ่ะ
หมด หมดอีกแล้ว
เอา
หมดพ่อ
เอา
พ่อจริง ๆ พ่อต้องมาช่วยหนูเปิด
หมดแล้วอ่ะ
เออ
เปิดอ่าตัว US
ว้าว
ที่เฟิร์นกินแล้วเฟิร์นอะลงถึง 70 ชั้นรวมๆ
โอ้โห
พ่อเคยเจอเฟิร์นตอนตัวใหญ่
ลงลิฟต์ถึง 70 เลยเหรอโอ้โห
ใช่ พ่อเคยเจอเฟิร์นจนทุกวันนี้พ่อบอกว่าเลิกเถอะพ่อเหอะผอมเกินไปแล้ว
จริง อันนี้จริงๆ อันนี้จริงหลังไม้พูดจริง
แกบอกว่า ผอมเกินไป
เทจะไปไหนคะ
อ่ะ
มา
ถ้าใครกดตะกร้าอันนี้นะคะ
ไปไปส่งพัดลม
ครับผม
นี่
โอ้ย
อ่ะ ช่วงเวลาต่อไปจะเป็น iPhone แล้วนะ
ขอ iPad ด้วย
ออฟอมันยังไม่ปักตะกร้า
ไม่พูดได้ค่ะตะกร้าออก
แต่ถ้าแต่ถ้ามีมีตะกร้าแน่นอน
iPad สีชมพู
เออ
แกะไว้ให้ดูแล้ว
อย่าบอกว่านั่นก็จะ
เออ
แต่ว่านั่นคือของอุ๋งอิง
ใช่ใช่อย่าง
นั่นก็จะแถมอีกเหรอ
เขาเขาจองไว้
ตะกร้าแน่แต่ถ้าไม่ไม่มีตะกร้าวอทออะไรอย่าง
ไว้มีเจ้าของเหรอ
ๆอืม
เงี้ยเออแต่พอมีมีตะกร้าวอทออฟอ
อืม
อ่ะทุกท่านครับตอนนี้นะครับ
แล้วก็
ต้องเปิดให้ดูไหม
ใคร
ฮะ
ต้องให้ดู
ให้ดูเพราะว่าเขาจะอยากได้ เพราะว่าเรามีเป็นร้อยเครื่องแต่เธอขอเครื่องหนึ่งไง
เฮ้ย อ่ะให้ไปดูใกล้ๆเลยคุณโทษนะครับสำหรับใครอยากได้ iPhone นาทีนี้ ผมขอให้คนได้เนี่ย เป็นคนที่รักครอบครัวพ่อโจจริงๆ
ตะกร้านี้ไม่ได้ได้แค่ iPhone นะ
เฮ้ย
iPad
iPad ด้วยคู่
ฮะ
iPad ด้วย
ว้าว มีโอกาสทั้ง
อ่ะ
คนหนึ่งได้ iPad คนหนึ่ง
iPhone และ iPad
iPhone
อ่ะ
หนูหนูจะหนูจะเอฟเหมือนกัน
เอาหมดอิง
หมอนอิงเชื่อว่าเธอต้อง F เธอต้อง
ผม
F
อ่ะ ดังนั้นตอนนี้นะครับ
แล้วก็แบบนี้ด้วยนะคะ
ห่วงนะเนี่ยห่วงนะเนี่ย
อ่
จับนิด
แบบ
า
จับหน่อย
นี้ด้วยแบบนี้ด้วย
ครับ
นี่
แล้วก็ทองคำ
สีชมพูน่ารัก
แหวนทองด้วยนะคะ
ครับ
ตะกร้านี้จะเปิดแค่แบบแป๊บเดียว
ไม่มีสายชาร์จให้ด้วย
ครับผม
แป๊บเดียวนะ
โอ้ยหัวใจเต้นตุบตุบ
น่าจะมีสายแต่
โหตื่นเต้นมากเลยนะ
ปกติอะเราขายเออขอ
ครับ
US หน่อย
US มาครับ
กันแดด
กล่องน้ำเงิน
กันแดด
เมย่า
ที่ทุกคนได้เห็น กล่องน้ำเงินเนี่ยหลายคนจะเห็นนะครับว่าคุณคุณเฟิร์นเนี่ย
เฟิร์นจะกินทุกวัน
ครับผม
ปกติอะตัวเนี้ยเขาเรียกว่า US เม็ดแห้ง
อ่า
US เม็ดแห้งเป็นของคุณหมอนะคะ เป็นของคลินิกกังนำ
ครับ
ดังนั้นทุกคนเนี่ยอ่าคืออย่ากินเกิน 2 เม็ด เพราะว่ามันจะกินอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ห้ามกินเกิน 2 เม็ด อันนี้เป็นยาของคุณหมอนะคะ
อืม
เป็นยาของคุณหมอดังนั้นทุกคนค่ะ วันนี้จากราคา 890
ครับ
ตะกร้านี้มี iPhone iPad ทองคำแล้วก็เงินสดนะคะ
ครับ
อ่า ทุกคนจะได้ในราคาแค่ ไม่เคยขายราคานี้เลย
อุ้ยตื่นเต้นมาก
ลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้น
ทุกคนจะได้ในราคาแค่ 390
เฮ้ย
ฮะ
จากเกือบเก้าร้อยนะ
ใช่ จากเกือบ 900 ค่ะถือ
ทุกคนเกินไปเหลือเพียง 390 บาทนะครับ
ให้พ่อถือด้วย
หายไป 500 เลยนะ 890 บาท เหลือเพียง 390 บาท
เนี่ยที่เห็นโพสต์ตลอดว่าเม็ดแห้งเม็ดแห้งนี่เหรอ
ใช่ค่ะพ่อ
ใช่
อันนี้แหละที่หมอนอิงมาเรียกร้องทุกวันอุงอิงด้วย
โอ้โห
ทุกคนพร้อมพร้อมไหม
ครับ
พร้อมกดไหม
พร้อมมากค่ะ
ครับ
พร้อมมากค่ะ
พร้อมกดไหมคะ
ทานได้ 15 วันค่ะ
ครับผม อ่ะ ถ้าพร้อมเม้นพร้อมมา
มา
อ่ะ ขอพร้อมสัก 100 คนเราจะเริ่ม.